วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานดอนเมือง เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีคณะรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ผู้แทนสภากาชาดไทย และผู้แทนโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เครื่องบินพระที่นั่งถึงท่าอากาศยานนานาชาติวัดไตนครหลวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เวลา เก้านาฬิกา มีนายเสลิมไซ กมสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นางเขมณีพนเสนา หัวหน้าสำนักงานประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายอาจสะพังทองศรีพันดอน เจ้าครองนครหลวงเวียงจันทร์นายคำพันธ์อัลลาวัน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย นางสาวมรกตศรีสวัสดิ์ เอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต และผู้แทนภาคเอกชนไทยณนครหลวงเวียงจันทร์ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้จะทรงเปิดงานฉลองครบ สามสิบ ปี ศูนย์พัฒนาและบริการด้านเกษตรห้วยซอนห้วยซัว หลัก ยี่สิบสอง เมืองนาทรายทอง ทอดพระเนตรการดำเนินงานโรงเรียนวัฒนธรรมหลัก หกสิบเจ็ด เมืองพลโฮง นอกจากนี้จะทรงพบกับนายทองลุนศรีสุลิศ ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และนางปานียาท่อตู้ รองประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครหลวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว